สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนั้น แม้จะไม่ได้รับสิทธิ์ร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส แต่รัฐบาลจะโอนเงินช่วยเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เพิ่มเติมจากวงเงินที่ได้รับเดิมจำนวน สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน โดยแบ่งจ่ายตอกเป็นสองครั้ง คือเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอน แปดร้อยห้าสิบ บาท เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอน แปดร้อยห้าสิบ บาท ทั้งนี้เงินช่วยเหลือสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนั้น จะถูกโอนเข้าบัญชีทุกวันที่หนึ่งของเดือน โดยในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินช่วยเหลือจะถูกโอนเข้าบัญชีในวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเมื่อรวมกับวงเงินเดิมที่จะได้รับ เท่ากับว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั้น จะมีเงินโอนเข้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สามารถนำไปใช้จ่ายในร้านที่รับบัตรสวัสดิการได้ทันที โดยเป็นการจ่ายจำนวนเต็ม สำหรับโครงการคนละครึ่ง พลัส เฟส สอง ซึ่งคาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ในช่วงเดือนธันวาคม และเริ่มใช้จ่ายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนนั้น ในส่วนของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ต้องรอรายละเอียดจากทางรัฐบาล หรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่ง ความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไป